ราชเดชเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ไปรับมาฉีดเท่าไหร่น้อง
หน้าแสนกว่า
ฮะ
แสนกว่าบาทครับ
แสนกว่าบาท
ใช่ครับ
เคยได้มากขนาดนี้ไหม
ก็ไม่เคยครับ
ไม่เคย นี่คือ นี่คือครั้งแรกในชีวิตเลย
ใช่
เอาถามตรงๆเลยไอ้จังหวะที่ไปโดนหมัดมันยังไง มัน
ก็ไม่รู้เรื่องครับ
พอกลับยังไง
รู้อีกทีเอายกสามถามพี่เลี้ยงว่าโดนหมัดเหรอครับโดน
โดนโดนเราเราโดนยกไหน
นับโดนนับเหรอยังไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เลย
เฮ้ย
จำไม่ได้ครับ
เราโดนยกสอง
ใช่ครับ
เราโดนยกสองใช่ไหม
เข้ามุมไม่รู้เลยใช่ไหมเราโดนนับ
ใช่ก็ถามพี่เลี้ยงว่าโดนโดนนับเหรอพี่ถามเลย
เอ้า เหรอแล้วเราชกได้ไง เอ้าพอมายกสามถึงรู้ว่า ถึงได้ถามว่าพี่เลี้ยง
ใช่ใช่ครับ
โอ้แล้วเรากลับมาได้ไงเนี่ยสามยกเนี่ยเอา
มันมืดไปเลยครับ
จอดับไปเลย
ใช่ครับ
อีกสามยกเรากลับมาได้ไง
ก็สู้ครับสู้เต็มที่ครับ
สู้ยังไงเอา
ก็คิดว่าโดนนับแล้วต้องเอาคืนให้ได้ครับ
เอาคืนให้ได้ โอ้สามยกสุดท้ายเนี่ยเป็นพระเอกกันนะ โอ้โห เอากำลังไปจากไหนเขาเนี่ย
ก็คิดถึงลูกไว้ครับ
ฮะ
คิดถึงลูกไว้ครับ
มีลูกแล้วเหรอเฮ้ยลูกกี่ขวบแล้วอะ
ใช่ครับ ก็สองขวบครึ่ง
สองขวบแล้วเหรอ คิดถึงลูกกับครอบครัวใช่ไหมแล้วก็หัวหน้าค่ายนะค่ายมวยเนาะ
ใช่ครับ ครับผมครับผม
โอ้โห วันนี้พิกัดนี้โอเคไหม
ก็ร้อยยี่สิบเอ็ดร้อยยี่สิบสองได้ครับ
ได้เลยใช่ไหมถ้าเกิด
ร้อยเอ็ดมันก็ดีบดีบแล้วครับตอนนี้ครับ
ถ้าเกิดเขาอยากแก้แก้มือล่ะ
ก็ได้ครับ
โอเค
ได้ครับ
ลูกผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายครับ
ลูกลูกผู้ชาย
ใช่ครับ
อ่าวันนี้พอใจเกมการชกมากน้อยแค่ไหนน้อง
ก็พอใจมากครับ
พอใจมากเลยนะ นี่นี่ถ้าเกิดไม่โดนนับ
ก็น่าจะ
เกมมันจะออกมาอย่างนี้ไม่เอา ฮะ
ก็สู้เต็มที่ครับ
ช่วยเต็มที่เหมือนเหมือนเหมือนเดิมนะ
ครับผม
อาจจะไม่ดีกว่านี้ก็ได้นะ
ใช่ครับ
โอ้ยได้ เป็นตกเป็นรองไม่รู้เท่าไหร่มันเท่าไหร่
ใช่ครับ
หลังจากโดนนับมานะเอาละครับ
ครับผม
ผมวันนี้ วันนี้เก็บชัยชนะ ให้ลูกให้ใครบอกได้เลยเอา
ให้ลูกให้ครอบครัวให้หัวหน้าค่ายให้พี่เลี้ยงครับ
อ่า
ให้ทุกคนที่เคยสอนเคยทำอยู่
แจ้งเกิดไหมวันนี้
ก็แจ้งเกิดครับ
อยากอยากแก้มือใครบ้างไหมที่ที่แพ้มามีใครบ้าง
ก็แล้วแล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
พิกัดเท่าไหร่ที่ชกดีที่สุด
ร้อยยี่สิบเอ็ดตอนนี้ครับร้อยเอ็ดครับโอเคเลย
ชกร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นี่เป็นน้ำหนักที่เราถนัดเลยใช่ไหม
ครับผม โอเคครับใช่ครับ
เอาละครับราชเดชอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็ปีนี้ยี่สิบสาม
ฮะ
ปีนี้ปีนี้ยี่สิบสามครับ
จังหวัดไหนครับ
อุตรดิตถ์ครับ
อุตอุตรดิตถ์อ๋อ
เจอกับสิงห์ดำเป็นไงครับ โอเคไหม
ก็เคยเจอมาแล้วครับ
เคยเจอชนะไหม
ชชนะนอกยกสี่ครับ
อ่า
ชนะน้องด้วย
เคยเคยเคยเจอมาแล้วนะครับผมเอาแล้วนี่ยินดีด้วยยินดีด้วยเอาขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากยินดียินดี
โอ้ยทำ.